ล้างวัตถุดิบทุกอย่างให้สะอาดเลยนะคะ หั่นข่า หั่นหัวหอม หั่นกระเทียมนะคะ ต่อด้วยซอยผิวมะกรูดนะคะ ตะไคร้ แล้วก็รากผักชีค่ะ บีบน้ำแช่พริกออกค่ะ ซอยต้นหอม ซอยใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ซอยเห็ดหอมค่ะ ส่วนผสมมาทวนกันอีกทีค่ะ พริกชี้ฟ้าแช่น้ำ รากผักชีหั่นฝอยนะคะ ผิวมะกรูดหั่นฝอย ตะไคร้ซอย ข่าซอย ขมิ้นสดซอยนะคะ หอมซอย แล้วก็กระเทียมซอยค่ะ เม็ดผักชีคั่ว เมล็ดยี่หร่าคั่วนะคะ ส่วนผักก็จะมีใบมะกรูดซอยนะคะ ผักชีซอย ต้นหอมซอย แล้วก็เห็ดหอมซอยค่ะ มาจุดเตาถ่านทำอาหารกันค่ะ ผักชีค่ะ คั่วเม็ดผักชีให้หอมเลยนะคะ คั่วขมิ้นสดค่ะ นำเมล็ดยี่หร่ามาคั่วต่อนะคะ ไม่รอช้าค่ะ ต่อด้วยหอมและก็กระเทียมนะคะ เอามาคั่วเลย เคล็ดลับนะคะ กะปิเนี่ยต้องเอามาย่างเตาถ่านค่ะ จะหอมมากๆเลย ข่าซอยค่ะ ตะไคร้ซอย แล้วก็ผิวมะกรูดซอย รากผักชีซอย แล้วก็พริกแช่น้ำนะคะ ยี่หร่าคั่ว เม็ดพริกไทยคั่ว แล้วก็กระเทียมคั่ว หัวหอมหั่นซอยคั่วนะคะ แล้วก็เป็นขมิ้นสดคั่วนะคะ ตามด้วยเกลือ แล้วก็กะปิย่างนะคะ ส่วนผักเนี่ยก็จะมีผักชีซอย ต้นหอมซอย เห็ดหอมแช่น้ำซอยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดซอยนะคะ ส่วนวันนี้เราจะใช้ เนื้อไก่นะคะบดละเอียดนะคะ เครื่องปรุงจะประกอบไปด้วยนะคะ เครื่องปรุงก็จะมี นี่ค่ะ เครื่องปรุงนะคะ มีน้ำปลา น้ำตาล พริกป่น แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะใช้ไส้เทียมนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวกรอบ นะคะ อันนี้ทานได้นะคะ ตำข่าค่ะ แล้วก็ ตะไคร้ ผิวมะกรูดค่ะ ตำให้เข้ากันเลยนะ ใส่รากผักชีลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกแดง ยี่หร่าคั่ว แล้วก็เม็ดพริกไทย หอม กระเทียมค่ะ แล้วก็หอมนะคะ ตามด้วยขมิ้นค่ะ แล้วก็ เกลือนะคะ แล้วก็กะปิย่างค่ะ ตำให้แหลกเลยนะคะ นวดเนื้อไก่ให้นุ่มนะคะ สักประมาณ สิบ นาทีค่ะ ใส่ผักชีซอยนะคะ แล้วก็เห็ดหอมค่ะ ตามด้วยต้นหอมซอย และใบมะกรูดซอยนะคะ ใส่น้ำพริกไส้อั่วลงไปนะคะ และนวดให้เนื้อเขาว่านัวเข้ากันนะคะ เติมซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ และก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ และน้ำตาลนะคะ ต่อด้วยพริกป่นค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ปรับรสชาติได้ตามชอบเลยค่ะ พักไว้ที่อุณหภูมิห้อง สิบห้า นาทีนะคะ ทดสอบรสชาติโดยการเอาส่วนผสมนะคะ ไปย่างไฟนิดเดียวค่ะ แล้วลองชิมดูนะคะ เอาไส้เทียมหรือไส้คอลลาเจนแช่น้ำนะคะ แล้วก็มาเตรียมกรอกได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปกรอกไส้อั่วกันค่ะ หาไม้แหลมมาจิ้มไล่ลมนะคะ ให้ทั่วๆเลยนะ ต่อจากนั้นเนี่ยให้เอาไปนึ่งได้เลยค่ะ เอาไส้อั่วที่นึ่งเสร็จแล้วไปย่างนะคะ จะได้กลิ่นหอมน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ